สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการต่ออายุแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพแล้วให้กลับมาใช้งานได้ชั่วคราวแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้ทำการชาร์จไฟแล้วนะครับ แต่ชาร์จไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดค่าไฟให้ดูนะครับ ค่าไฟมี สามจุดห้าสอง โวลต์นะครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับ ตัวมัลติมิเตอร์ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ มีแค่ที่ฉีดยาแล้วก็ตัวน้ำกรดและเครื่องชาร์จนะครับ แล้วก็มีคัตเตอร์กับไขควงนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาเปิดที่เติมน้ำกรดนะครับ ตัวแบตเตอรี่นี้นะครับ ผมวิเคราะห์ว่าที่มันใช้งานไม่ได้ มันอาจจะมาจากตัวน้ำกรดมันแห้งหรือเสื่อมสภาพนะครับ เราจะทำการเติมน้ำกรดใหม่เข้าไปนะครับ เพื่อกระตุ้นแผ่นธาตุให้กลับมาใช้งานได้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำการแกะ แกะช่องเติมน้ำกรดครับ นี่นะครับ เราแกะอย่างนี้ออกแล้วนะครับ เราจะใช้ไขควงช่วยงัดนะครับ มันจะได้สวยงามนิดนึงนี่นะครับ นี่คือรูเติมน้ำกรดนะครับ ตัวน้ำกรดที่มากับแบตมันอาจจะแห้งหรือเสื่อมสภาพตามระยะเวลาการใช้งานนะครับ เราก็แค่เติมน้ำกรดใหม่เข้าไปเพื่อกระตุ้นแผ่นธาตุให้กลับมาใช้งานได้ แต่อาจจะใช้งานได้หรือใช้งานไม่ได้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆเติมน้ำกรด เข้าไปในรูนี้นะครับ เติมให้เต็มเลยนะครับ เติม เต็มทุกรูแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะดูดไอ้ที่มันเป็นส่วนเกินออกมานะครับที่ที่มันอยู่ตามร่อง นี่นะครับแล้วเราทำการ ชาร์จ ทิ้งไว้ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้มันสามารถ repair แบตเตอรี่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกด repair ไว้สัก ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวอีก ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองวัดไฟให้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับกด repair repair แบตเตอรี่นะครับ ทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะมาลองวัดไฟให้ดูนะครับว่ามันจะกลับมาใช้งานได้หรือไม่ครับ ไอตัวจุกตัวนี้ เราก็อย่าเพิ่งไปปิดนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีน้ำกรดดันขึ้นมาหน่อยนะครับ และเราก็ดูดออก ครับ เดี๋ยว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจอกันนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมได้ทำการรีแพร์แบตเตอรี่ทิ้งไว้นะครับ ไอ้นี่คือ คือน้ำกรดที่มันเดือดออกนะครับ ตอนที่เราทำการรีแพร์ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดแบตดูนะครับ ว่าแบตจะกลับมา ว่าแบตจะสามารถกลับมาใช้งานได้ไหม เออ ตอนนี้อุณหภูมิแบต ร้อนมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ มือเดียวจะลำบากหน่อยเพราะ ไม่ได้ใช้หาที่จับมา มาจับนะครับ เออ นี่นะครับ แบตก็ แบตก็สามารถชาร์จเข้าแล้วนะครับ จากเดิมที่มัน ชาร์จแบตไม่เข้า ตอนนี้ก็สามารถชาร์จแบตเข้าแล้วนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าการฟื้นฟูแบตเตอรี่เก่าที่เสื่อมสภาพแล้ว ให้กลับมาใช้งานได้อีกนะครับ แต่จะไม่ถาวรนะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่ สิบสองจุดหก แปด โวลต์แล้วกันครับ เออ ตัวนี้นะครับ คือจุกยางมันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปิดมันไว้นะครับ เราทำการปิดมันไว้ แบบ แบบนี้นะครับ ปิดเสร็จแล้วก็รีบไปล้างมือนะครับ แล้วเราก็หาผ้าชุบน้ำมา เช็ดนะครับ เช็ดเสร็จ เสร็จแล้วเราก็ปิดตัวนี้ แล้วก็หยอดกาวร้อนหน่อยนะครับ เพื่อจะให้มันอยู่นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะรีบไปล้างมือก่อนนะครับ ขอบคุณ ที่รับชมคลิปผมนะครับ